เมื่อใกล้คริสต์มาส เราขอบคุณพระเจ้า ที่ผู้ที่รักเราที่สุด จะทรงทำให้พระสัญญาของพระองค์เจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเรา พระเจ้าผู้ทรงรู้ว่าการมาในโลกนี้ จะต้องทนทุกข์ทรมาน โดยการวายพระชนเพื่อเห็นแก่เราทุกคน แต่ก็ยังทรงมาและบอกกับเราว่า เราคือพระเจ้า เราจะตอบเขาเอง พระเจ้าของอิสราเอลจะไม่ละทิ้งเขา เราจะเปิดแม่น้ำบนที่สูงโล้นทั้งหลาย และน้ำพุที่ท่ามกลางหุบเขา เราจะทำถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำ และที่ดินแห้งเป็นน้ำพุ เราจะใส่ใจในถิ่นทุรกันดารซึ่งต้นสนสีดาต้นกระถินเทศต้นน้ำมันเขียวและมะกอกเทศ เราจะวางใจในทะเลทรายซึ่งต้นสนสามใบทั้งต้นสนเขาและต้นซองรำพันด้วยกัน เพื่อคนจะได้เห็นและทราบว่าเขาจะใคร่ครวญและเข้าใจด้วยกันว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าได้ทรงกระทำการนี้ องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลได้สร้างสิ่งนี้ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
เสด็จจากสวรรค์ ผู้เป็นเจ้าอยู่นิรันดร์ พระเยซูคริสต์ลงมา เป็นพระผู้ช่วยโลกา พระสุดในร่างยา ไม่มีผู้ใดตอนรับ ทรงแบกความทุกข์ลำบากเพื่อเห็น
เสด็จจากสวรรค์ สรรเสริญพระองค์
เสด็จจากสวรรค์ ผู้เป็นเจ้าอยู่นิรันดร์
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่ลงมาในโลกนี้ เพื่อช่วยชีวิตเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ไม่ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่กลับทรงสละยอมรับสภาพทาส แล้ววายพระชนเพื่อทั้งหลาย ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เห็น แก่ข้า ข้ารักพระองค์จริง เธอทูลผู้ใหญ่ยิ่ง ทรงเป็นเจ้าชีวิต ผู้อารักขา พระผู้สร้างโลกา คือพระผู้ช่วยข้า กอบด้วยพระเมตตา ความรักพระคุณ
สุภาพสตรีครับเสด็จจากสวรรค์
เสด็จจากส
ขอบคุณพระเจ้า
วรรค์ ผู้เป็นเจ้ายืนน
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระบิดานิรันดร์และองค์สันติราชในชีวิตทั้งหลาย
ิรันดร์ พระเย ซูคร
ฮาเลลูยา
ิสต์ลงมา
ฮาเลลูยา
เป็นพระผู้ช่วยโลกา
ฮาเลลูฮาเลลูฮาเลลูยา สุภาพบุรุษครับ
พระสูติในร่างยา ไม่มีผู้ใดตอนรับ ทรงแบกความทุกข์ลำบากเพื่อเห็น แก่ข้า
ยืนขึ้นบอกพระเจ้าด้วยกันสิครับ
ข้ารักพระองค์จริง เธอทูลผู้ใหญ่
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ทรงเป็นเจ้าชี
ข้างหลายรักพระองค์ ข้างหลายรักพระองค์ข้างหลายรักพระองค์
วิ ต ผู้อารักขา พระผู้สร้างโลกา คือพระผู้ช่วยข้า กอบด้วยพระเม
บอกรักพระเจ้าสิครับ
ตตา
บอกรัก
ความรักพระ
ที่เรามีต่อพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์
ข้ารักพระองค์จริง เธอทูลผู้ใหญ่
ฮาเลลูยา
ทรงเป็นเจ้าชี
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
วิต ผู้อารักขา พระผู้สร้างโลกา คือพระผู้ ช่วยข้า กอบด้วยพระเมตตา ความรักพระคุณ กอบด้วยพระเมตตา ความรัก พระคุณ
สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา และสันติสุขของพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเราทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้นฮาเลลูยา สันติสุขที่พระเจ้าให้กับเราไม่เหมือนที่โลกนี้ให้ครับ ใจของเราจะไม่วิตกและใจของเราจะไม่กลัวเลยเอเมน เอเมน เอเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ชลูชโลมเยรูชลาเย ชลูชโลมเยรูชลาเยชลูชโลมเยรูชลาเยชลูชโลม
อีกครั้งสิครับชลูชโลม
ชลูชโลมเยรูชลาเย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 
ฮาเลลูยา
ชาโลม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 ชลูชโลมเยรูชลา
พระเจ้าประทาน
พระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าพระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าพระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าข้าจะเชื่อมั่นและไว้วางใจ
เอเมน
ชาโลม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  ชาลูชาโลม
ชาโลมชาโลม
ชาโลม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 
ร้องเพลงนี้อีกครั้งสิครับชาลูชาโลม
ชาลูชโลมเยรูชลาเยชาลูชโลมเยรูชลา
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าประทานสันติสุขแก่เรา
พระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าพระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าพระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่ข้าข้าจะเชื่อมั่น
สรรเสริญพระองค์เอเมน
ชาโลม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 
อีกครั้งครับชาโลมชาโลม
ชาโลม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 ชาโล มสรรเสริญพระเจ้าชาโลมชาโลมสรรเสริญพระองค์ ชาโลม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  ชาโลมชาโลมเยรูชาลาเย เราถูกเลือกสรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน ใช่เราถูกเลือกสรรเราเป็นของพระองค์ เอเมนเอเมน โอ้เราถูกเลือกสรร เป็นพงพันธุ์ที่บริสุทธิ์ ประกาศพระราศี ประกาศพระองค์ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญทรงรับการเทิดทูนจากสุภาพสตรีครับ เราถูกเลือกสรร พระเจ้าเลือกเราจากบรรดาประชาชาติทั่วโลก ขอให้พี่น้องภูมิใจในการทรงเลือกของพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพร้อมกัน โอ้เราถูกเลือกสรร เป็นพงพันธุ์ที่บริสุทธิ์เพื่อ ประกาศพระราศีเพื่อประกาศพระองค์ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ฮาเลลูยาขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญทรงรับการขอพระเกียรติราศีไอสวรรยานุภาพเป็นของพระเจ้า ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญเอเมนทรงรับการเทิดทูน จากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญ สุดท้ายด้วยกันขอพระเกียรติราศีทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าของข้าพระองค์หลายขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญฮาเลลูยาทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ทรงรับการเทิ ดทูลจากดวงใจ ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ
ฮาเลลูยา ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าเอเมน เชิญที่ประชุมนั่งครับ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์เจ้าแต่เพียงผู้เดียว และข้าหลาย ขอสัญญากับพระองค์เจ้าว่า ข้าหลายจะจงรักภักดีต่อพระคุณของพระองค์ ข้าหลายจะไม่สักแต่รับพระคุณของพระองค์ และข้าหลายจะสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงโปรดกระทำแก่ข้าหลายอย่างดี ขอคำสรรเสริญคำนมัสการจากชีวิตจากปากข้าหลายจากหัวใจข้าหลาย เป็นที่โปรดปรานและนับได้ในสายพระเนตรของพระองค์ ตลอดวันคืนชั่วชีวิตของข้าหลาย ขออยู่ในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ขออยู่เพื่อจะชมความงาม และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวฮาเลลูยาฮาเลลูยา ร้องเพลงนี้ด้วยความตั้งใจกับพระเจ้าสิครับ ทูลขอกับพระเจ้าและเสาะแสวงหาเสมอ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพื่อชมความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่พระทักพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า
ขอทรงสร้างชีวิตทั้งหลาย
ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเว
เป็นที่นมัสการ และเป็นที่อธิษฐานตลอดวันคืนชั่วชีวิต
ศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิ
ทั้งหลายมีส่วนในพันธกิจของพระองค์
ตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระ
ทั้งหลายมีส่วนที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
องค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิล
โปรดตั้งชีวิตทั้งหลาย ให้มั่นคงในทางของพระเจ้าเถิด
ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระ
สรรเสริญพระองค์
ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ดาพระภา ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสอหาและเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสอหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
ปรบมือให้พระเจ้าสิ
พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราเข้ามาที่นี่ สิ่งที่เรารู้ก็คือพระเจ้าเนี่ยนะครับทรงรักเรามาก ผมอยากให้เรามีการอธิษฐานด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อจะขอการอวยพรจากพระเจ้าเหนือพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้เข้ามาที่นี่เพื่อจะขอการอวยพรเหนือพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เป็น ผู้ทรงรักข้าหลายและเกินความเข้าใจที่ข้าหลายได้รับพระพรจากพระองค์เจ้าวันแล้ววันเล่าที่ข้าหลายได้รับพระคุณซ้อนพระคุณและณเวลานี้ข้าแต่พระเจ้าข้าหลายขอการอวยพรของพระองค์ท่ามกลางที่ประชุมนี้ขอการอวยพรของพระองค์ท่ามกลางพระวจนะของพระองค์เจ้าเพื่อข้าหลายจะได้นำพระวจนะเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตต่อไป ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ให้ข้าหลายได้อิ่มในความรักของพระองค์และขอยกย่องพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน